ทุ่มแล้วครับ <chuckles> นี่มีหนึ่งบ้านนะเนี่ยอยู่ในเนี้ย
อ๋อ สวัสดีครับ
<chuckles> อ่า นี่มีพี่ มีพี่เหยินอยู่ พี่เหยินอายุสิบสอง ช่องพี่เหยินเขาจะเปิดเป็นช่องเล่นเกมเงี้ย
อ๋อ
อืม เรียกพี่เหยินก็ได้ พี่ก็ให้เรียกพี่เหยิน <laughs> น่ารักดี
ตอนแรกหนูนึกว่าอะไรรู้ไหมฮะ
นี่นี่ช่องพี่เขาส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเนี่ยเกี่ยวกับเกมเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อันนี้ช่องพี่เขาที่คอมเมนต์ น่ารักมากเลย มาเป็นลูกหลานแม่มา <laughs>
หนูเป็นลูกมาด่าแล้วล่ะ
ก็หนึ่งเป็นลูกไง ก็นี่ไงได้ได้พี่เพิ่มไง ได้เพื่อนเพิ่มพี่เพิ่มรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเรียก <chuckles> อืม แต่ถ้าเวลาที่เราจะถ้างั้น
โพสโพส
ถ้างั้นเวลาที่เราจะเดินทาง เดินทางไป ไปที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งแบบข้ามมาประเทศไทยก็ต้องรอคุณพ่อคุณแม่พามาสิใช่ไหมลูก
มันยอกออกมาได้ไงเนี่ย
อืม ใช่ไหมคะ ต้องรอคุณพ่อคุณแม่พามาด้วยอายุเนาะ อืม น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
มา มาพิมพ์คอมเมนต์ช่วย
ยี่สิบเก้าล้าน
ช่วงนี้ผมได้แต่ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ แต่ว่าก็ยังมีพูดลาวบ้าง สุดยอดเลยค่ะ เออ น้องทีมีคนมีเพื่อนพูดภาษาอังกฤษแล้วอะ
จ้า
ถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณแม่หรือว่าใครไม่พูดภาษาอังกฤษเขาก็ ก็ไม่ได้พูด ก็จะเป็นแนวแบบพูด พูดอีสานของภาษาพื้นบ้านภาคอีสานของประเทศไทยอย่างเงี้ย อือฮึ น่ารักมากเลยเมีย ทางนู้นถ้าสิบสองนี่ก็เทียบแล้วปหก ปหกใช่ไหมคะ ตอนนี้ปหกนะ เออ ใช่ สี่ทุ่ม ผมจะต้องไปก่อนครับคุณแม่ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากนะคะ พี่เหยินขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสองนาทีไปแล้วค่ะเนาะได้เวลาแล้ว อย่านอนดึกนะ ต้องรีบนอน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเช็คบิลพิธีค่ะ เช็คเอาท์ค่ะ เข้า go to bed แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเช็คเอาท์พิธีเหมือนกัน ขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามา มาเป็นลูกแม่มา <laughs> ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงนี้น่าจะเจอกันทุกวันแล้วล่ะค่ะ
อะไรนะ
เจอกันแล้วก็ช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆค่ะ หลังจากที่ไปรับพิธีมาแล้วเราก็จะนี่แหละก็จะไลฟ์สดห้องนี้เลย
หนูคิดเอง
เพราะว่าก็เล่นเกมไปด้วย คุณแม่ก็กดไลฟ์สดไปด้วย รีบพักผ่อนราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ค่ะ <laughs> ก็ยังอยู่ด้วยกันใครที่อยู่สวัสดี สามพัน บ้านที่เหลือนะคะ เนี่ย ก็ไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมง ตอนนี้ก็ไป สี่สิบสี่ นาทีแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็พูดคุยทักทายกัน ก็จะขอบคุณจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศลาวเพื่อนบ้านนะคะ ขอบคุณจากทางชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ เออ พี่ Amazing ซึ่งตอนนี้ก็ขอไปคลิปแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ อืม แล้วก็ขอบคุณพี่บอลนะคะ โปรไฟล์ขึ้นชื่อบอลนะ ขอบคุณสำหรับการกดใจนะคะ ก็เดี๋ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไป สี่สิบห้า นาที
เย้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไปละไปยังพี่ดี
สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ คืนนี้ขอให้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอให้ เดี๋ยวอีกกี่วันแล้วเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ อีกวันสองวันเนี้ย ขอให้มีโชคลาภก้อนโตวิ่งเข้าหาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่นะคะทุกคน <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะทุกคน คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ แล้วยังไงก็มาเจอกันใหม่ ช่วงเช้าคุณแม่ก็จะ ก็จะเป็นในรูปแบบของกด กดไลฟ์สดไว้ ก็จะแบบมีแวบทักทายบ้างอะไรบ้าง เนื่องจากว่าบางทีเราก็จะต้องปิดไมค์ไว้นะ ตอนเช้าก็จะวุ่นๆนิดนึง แต่ก็ยังอยากไลฟ์สดทักทาย เวลาเห็นตัวเลขเพื่อนบ้านเข้ามาปุ๊บ มันมี คุณแม่ก็จะ จะหม่ามี้ใช้แทนตัวเองหม่ามี้ คุยกับลูกชายจนติด ก็จะเปิดไมค์แล้วก็พูดทักทาย แต่ว่าอาจจะแบบแพนกล้องไปที่ทางวิวธรรมชาตินะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้ค่ะ แล้วเจอกันนะพรุ่งนี้ไปแล้วค่ะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>